หลังกะสีกับไม้อยู่เนาะแต่ว่า
โดย
หัว บัดทางในได้จ้ะ
ทางในก็หัวเป็นจุด
แปะติดเอาบ่
ยังบ่ได้ติดและมีแต่เอาขู่ไปตรงเอา
แบบนี้บอกครูปีเลย
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสาวบัวก็มาหาทั้งน้องรุ่งเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มา เยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่ามาดีอกดีใจนำน้อง รุ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีทั้ง สาวมุกลาวันเพิ่นผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ ซื้อของหรือว่าของอยู่ของกินมาให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะ อ่ะจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งครอบครัวของน้องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องรุ่งเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าพุ่น เพื่อน สารของน้องรุ่ง ก็ถือว่ามีแต่ต้นไม้ต้นตอกเนาะ ทีมงานเราสบายดี
อ๋อสบายดีเด้อสาวบัว
โดย
FC สาวบัวเนาะ โดยมานำกันคือเก่า
แมน
โดย
แล้วเด้อบ่จับ
แล้ว แล้วแม่ก็เพื่อนสาวบัวเด้อ
ป้าผุ่นทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังฉะนะ กวดเฮือนกวดชานอยู่ป้า
อ้าลืมมัน
สบายดีน้องละ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อแม่น้องลูก
โอ้ยสบายดี
โดยอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย น้องละกินขนม
สบายดีนะลูก
<laughs> สบายดีน้องละ
สบายดีไหมนะนั่งลงนั่งลงสบายดีก่อน
เนาะมาพี่น้องละ
สบายดี
เอาไว้ก่อน เนาะ
สบายดี
พากันอยู่เพื่อนเนาะมื้อนี้
โดย ไปช่วยดองเพิ่นฮักกะมา
มีดองบ่มื้อนี้
โดย
ถ้าเห็นแบบช่วง ยามผลเนาะ
โดย
แบบญาติพี่น้องบ่ ไปช่วยกับเจ้า
โดยแบบญาติพี่น้องแหละเพิ่นหาไปล้างถ้วยล้างบวงช่วยเพิ่น
โอ้ บ้านเดียวกัน
โดย
ทางน้องเพิ่นบ่ได้ไปบ่
เพิ่นก็เป็นครูน้องชายลุงแน่ เป็นครูทางโรงเรียนนี่
โอ้โดยเดี๋ยวไผเอาผู้น้อยนี่จ้ะเอาไปนำบ่
ไปนำ
ไปนำ
โดย
<laughs> มักอยู่บ่น้องละมักอยู่บ่นะ
กิน แซ่บบ่
ใครดอกเนาะเพิ่นน่ะบ่ค่อยฮ้อนปานใดดอกฝนตกแน่
โดย
ตกแห้งบ่ทางพี่
ก็บ่แห้งปานใด
หางเฮือนชานบ่ได้หัวบ่ได้นั่นบ่
หัว
บ่ได้พระ
หัว
หัว
โดย
เอาขึ้นหลัง
พระเจ้ามุ่งแบบเจ้ามุ่งแบบใดมุ่งแล้วมันบ่เลื่อนกันบ่เลยนะ ฝนตกลงมามันเปียกเบิดเลยทางนอก
เอ้าเนาะ มันล่นขึ้นเทิงผู้บ่ คือดังกะสีใหม่อยู่
เพราะว่ามันบ่เลื่อมกันมันบ่เลื่อมต่อกันนะ แต่เขาเลื่อมมาแค่หน่อยเดียวหนึ่ง บัดนี้ฝนตกฝนสะเข้ามาแล้วมันสิเปียกเบิดเลยทางนอก
โดย ต้องเฮ็ดใหม่ได้ซั่นเนาะ
โดย ว่ามั่งในสิมุงใหม่
สิเฮ็ดเอาเองบ่หรือว่าแบบจ้างกับเจ้า
จะเฮ็ดเองนะบ่มีเงินจ้าง
เฮ็ดเป็นบ่จ้ะ
ก็งมไปซั่นแหละ
<laughs> เป็นจังได๋แบบมันล่นไปทางเทิงผู้บ่หรือว่าจังไดคือว่าเปียกเบิดแท้
บ่มันอยู่แบบนี้ลูก
เนาะ
คือเอาว่ามันบ่เลื่อมกันหลายจะปานใด้
โอ หันบ่
นี่ มันสิหัวลงมาตามอันนี้เลยนี่ น่ะตัวนี้ก็ นี่
อันนี้ก็หัว
ปกติมันต้องเลื่อมตัวนี้เข้ามาฮอดตัวนี้
แม่นแม่น
นี่เขาเลื่อมมาแค่ร่องเดียวหนึ่ง
เพราะว่าแบบ น้ำพ่นได้ก็แบบล่นออกมาพี่ได้เนาะ
โดย
บัดทั้งนี้ได้ซะ
ทางนี้ก็อันเดียวกันหมด
คือกัน
อันเดียวกันหมด เป็นนี่ยังบ่ทันได้แห้งนะเป็น
แม่น เพราะว่าหนังกะสีกับไหม้อยู่เนาะแต่ว่า
โดย
หัว บัดทางในได้ซะ
ทางในก็หัวเป็นจุด
จุดที่แบบกระเจ้าตกอันนั่นเห็นบ่แบบ
โดยน่าสิเป็นน้ำมันเล็กตะปูก็บ่นี่ตก หัวลงมาเป็นสองหม่อง
มีแต่ต้อยได้โตงได้เนาะ
โดย
หรือว่าแปะติดเอาบ่
ยังบ่ได้ติดและมีแต่เอาคู่ไปตรงเอา
แบบนี้บอกครูปีเลย
โดย ถ้าตกค่อยแล้วเพิ่นบ่หัวแล้ว
ลำบากได้แบบนี้เนาะ
โดย
มีเฮือนก็ซ้ำนกบ่มีเฮือนแล้วแบบนี้เนาะน้องละ <laughs> ใหญ่ไวเด้อเจ้าหาเงินมาแบบ ปลูกใหม่สร้างใหม่
โดย
เนาะอยากได้อยู่บ่เฮือนหลังใหม่
อยากได้
ถ้าว่าเฮ็ดเฮือนหลังใหม่นี่ก็ปลูกดินนี่ก็ได้บ่เพิ่นให้ปลูกบ่ดินอยู่นี่
ให้ปลูก ก็ให้ปลูกเพิ่นว่าปลูกก็อยู่ก็อยู่นำแม่เฒ่าก็อยู่ได้จำๆลูกมีเงินมีคำแล้วก็ไปหาซื้อเอาใหม่เพิ่นว่า
โดย บัดดิน ของเจ้าเองบ่มีบ่ บ่มี
โดย
มีแต่อยู่ดีแล้วเนาะ อยู่ไปกับลูกเนาะน้องละเป็นได้พอโทรมาอีกอยู่บ่
โทรมาอยู่
ให้หูพ่อเจ้านะ
บ่มี
บ่มีบ่ได้มีหูเพิ่นบ่จ้ะ
บ่มี
เอ้าคือบ่มีแท้น่ะ
มีเพิ่นเก็บวันนั้นมันติดถุงเสื้อเพิ่นเมื่อเบิด
โอ้ ເອົາ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນພໍ່ແລ້ວນີ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຫັນຮູບພໍ່ແລ້ວນ້ອງຫຼ້າ ເກັບໄປເບິດເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າແມ່ເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ບໍ່? ຮະ?
ເພິ່ນເກັບເອງ.
ເອີ ເກັບເອງ.
ໂດຍ.
ພໍຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທັງນ້ອງລຸງເພິ່ນເບິ່ງແດ່ເນາະ ນ້ອງລຸງ ເຮັດດີໄດ້ຊະບັດນີ້ ຈັກໜ້ອຍລືມໜ້າພໍ່ໄດ໋ນີ້ ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ຄິດຮອດຢູ່ບໍ່ພໍ່? ຄິດຮອດ. ບໍ່ມີຮູບໄດ້ເຮັດດີໄດ້ຊະນ້ອງຫຼ້າ ມີແຕ່ໂທເອົາໄດ້ເນາະ.
ນັ່ງດີໆ ນັ່ງດີໆ ນັ່ງກະໝອບລູກ ນັ່ງກະໝອບ.
ຮູບກໍບໍ່ມີຈັກໃບ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີເລີຍເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ ນ້ອງລຸງ. ບັດພໍ່ເຈົ້າໂທມາໃຫ້ໂທລະສັບແບບໃດເຈົ້າໂທນະ? ກົດປຸ່ມນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນກົດປຸ່ມແບບນີ້. ກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າບໍ່ແບບນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ເຫັນ. ອ້າວ ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ນ້ອງລຸງ <laughs> ຖ້າມີຮູບມີຫຍັງຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ພໍໄດ້ເບິ່ງ ພໍໄດ້ຫຍັງ.
ໂດຍ.
ນີ້ກໍຄືຮູບພໍ່ ຄິດຮອດໄດ໋ເນາະນ້ອງຫຼ້າ.
ຄິດຮອດ.
ຕອນພໍ່ເຈົ້າຢູ່ນຳ ພໍ່ເຈົ້າກໍຮ້າຍເຈົ້າບໍ່?
ຮ້າຍຢູ່.
ຮ້າຍ ຮ້າຍຕາມປົກກະຕິແຫຼະເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າດື້ບໍ່? <laughs> ເຈົ້າດື້ຈັກພໍ່ເຈົ້າຈັ່ງຮ້າຍ. ເຈົ້າຂໍເງິນນຳເພິ່ນຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນ.
ລາວຮ້າຍຫຍັງຊະ?
ບໍ່ຮູ້ນຳລາວ.
ບໍ່ຮູ້ນຳລາວ. <laughs> ເອົ້າ ຫຍັງວະນີ້? ຮະ ບໍ່ ຜູ້ນີ້ເພິ່ນກິນຢາຕະຫຼອດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ຢາເພິ່ນກິນ?
ໂດຍ.
ເບິດອະຊື້ບໍ່?
ເບິດລະຊື້.
ກວດຈັກພັນນີ້?
ກະເຮົາໄປຊື້ເອົາ ລາງເທື່ອກໍໄດ້ມາແບບອັນນີ້ກວດໜຶ່ງ ຢາວິຕາມິນກວດໜຶ່ງ.
ໂອ້ ກິນຄູ່ກັນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຊື້ກວດຈັກພັນນີ້ນະ?
ກວດໜຶ່ງປະມານ 30 ຫຼື 40 ພັນນັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ລອງເອົາມາເບິ່ງດູ. ໂອ້ ຕ້ອງຄູ່ກັນແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາເງິນຊິຊື້.
ເພິ່ນກໍແນະນຳໃຫ້ໂຕແພງໆນະ ແຕ່ບໍ່ມີເງິນ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເທົ່າໃດນີ້?
ນີ້ກໍຕົກໄປຢູ່ປະມານ 60-70 ພັນນີ້ແຫຼະ.
ບັດເພິ່ນກິນຈັກອາທິດນີ້ ໄດ້ບໍ່ເດືອນໜຶ່ງ?
ບໍ່ໄດ້ 2 ອາທິດກໍເບິດແລ້ວ.
2 ອາທິດ ຄືເບິດ ໄປຊື້ໃໝ່.
ໂດຍ.
ມາກິນຕໍ່ເນື່ອງ.
ກິນຕໍ່ເນື່ອງ ເປັນປະຈຳວັນ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງນະນ້ອງຫຼ້ານະ? ຮະ? ບໍ່
ດີໃຈບໍ່?
ຮະ?
ດີໃຈ ດີໃຈ ໄດ້ອັນຂອງກິນແລ້ວນີ້.
ໂອ້ ດີໃຈ.
ເປັນເລີຍ ງຸກງິກງຸກງິກຢູ່.
ເຮັດກິນເປັນຢູ່ບໍ່ໄຂ່ນີ້? ຮະ?
ເຮັດເປັນ.
ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ທາງເອື້ອຍເພິ່ນຊື້ມາຝາກມາໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດແບບໃດກິນນະ ໄຂ່ນີ້?
ທອດ.
ທອດແລ້ວກໍເຮັດຫຍັງແດ່?
ใส่หยังแน่เหมือนแกงแกงเอา
แกงหรือว่าขั่วได้เนาะ
โดย
โดย ยันบ่อิ่มก็ใส่น้ำหลายๆเนาะน้องหลาเนาะแกงก็ใส่ผักใส่หญ้าแหนะ
ใส่ผักยอดบักบวบ
แม่น แซ่บได้เนาะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
จะให้เพิ่นแล้วเฮ็ดให้ ผู้น้องก็แค่มาอันนั้นเอื้อยเฮ็ดละแซ่บ
ถ้าชิมแหละเนาะ
น้องถ้าชิม
<laughs> ถ้าชิม ตักขึ้นมาก็จางเนาะเอื้อยก็ใส่ <laughs> ใส่ไปใส่มาก็เข้มเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
<laughs> เนาะถ้าว่าเพิ่นก็คือทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้ดีบ่ได้เซาเนาะ
โดย
ถ้าว่าเบิดนี่เฮาหยุดบ่หรือว่ามาต่อเนื่องเลย
ถ้าบ่มีเงินก็หยุด ถ้ามีเงินเมื่อใดก็ไปยื่นเอาน้ำเพิ่น
ถ้าว่าหยุดกินแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เป็น ดีหลายบ่เนาะ
เพิ่นก็เมื่อย
เมื่อย
โดย
ต้องแบบให้เพิ่นกินตลอดได้เนาะ หาเงินซื้อข้าวแน่ซื้อยาแน่
โดย
หาบ่หวาดบ่ไหวนะเนาะเงินนี่เนาะ
โดย
<laughs>
ไม่แล้วฝน
แม่นฝนก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าฝนตกเนาะ
แม่นเช้า
ตกคุมื้อ
ตกแห้งเช้า
แม่นทางเชนูก็ตกแห้งแห้ง เนาะ <laughs> ก็คือ ทางน้องดุ้งเพิ่นนี่บ่อยู่กับน้อง
โดย อยู่กับน้อง
ก็คือ
ถ้าแม่บ่ให้ไปหากินน้ำกะเมื่อใดฝนตกบ่ให้ไปก็อยู่น้ำน้อง ยานเพิ่นบ่สบาย
โดยไผน้องดุ้งนี่บ่
โดยอยู่น้ำน้อง
ไปหายังหาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้ว่านก็แกงหน่อไม้อยู่
แกงหน่อไม้
โดย
แล้วก็เอามาขายน้ำเนาะ
โดย
ไปเลาะขายใช่น่ะ
แถวบ้านนี่แหละเพิ่นก็ชื่อแกงอยู่
ยันว่ากับเจ้าก็หายันว่าแบบบ่มีไผชื่อ
ก็มีอยู่ผู้เขาบ่หาก็บ่หา
โอ้บัดช่วงยามหน้าฝนเด้จ้ะหน้าฝนแบบฝนตกหลายๆหน่อไม้หลายกะเจ้าก็ชื่ออยู่บ่
ซื้อยามนาก็เจ้าซื้อยามนา แบบเขาเจ้าซื้อไปให้คนรับจ้างดำนา
โอ้ แกงชูคนงานกินเนาะ
โดย มันมากอะเขาบ่อยากค่อยไปหาดอกมันไก่
แม่นแม่น หน่อไม้หยังอะนะหน่อไม้ไร่บ่
หน่อไม้ไร่หน่อไม้บง
ใครดอกหน่อไม้ไร่
มีแต่หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่ยังเพิ่นออก
แม่นไก่บ่หาหน่อไม้ได้
ไก่โอ้
บัดไปนี่ได้หลายบ่หามาแบบได้นะใช้รถมา
หาบมาย่างมา
เป็นหาบเลยหาบเอา ป้าเนาะ
เมื่อยกระปุง
<laughs> ไปกับไผไปกับน้องเพิ่นนี่บ่น้องลูก
ไปกับน้อง
เพิ่นก็หาบบ่นี่
เอาเพิ่นก็พายเอาตั้งหากเพิ่นเนาะเพิ่นนะพาย
จักเด็กจักหน่อยเนาะ
โดย
แม่น หาบหลายก็บ่ได้ได้นักเมื่อยได้เนาะน้องหลาเนาะ
แอวฮัก
<laughs> เอวแห้ง พากันกินข้าวกับหยังในแต่เช้ามา
เพิ่นกินกระปุ้นแม่เอามาให้
<laughs> นั่งดีๆน้องละถึก เอื้อย อยากนอนอ่ะนอนนอน เพิ่นตื่นแต่เช้าบ่
โดยตื่นพ่อแม่แน่นี่แม่ตื่นแต่เช้าไป
เพิ่นนอนมื้อหนึงจักเทื่อน่ะ
นอนเทื่อเดียว
แต่ถึงเวลาเพิ่นเนาะ
บ่ค่อยนอนดอกกลางเว้นน่ะ นอนช่วงแลง
โดย
นอนเดียวนะ แม่ไปช่วยเวียกเพิ่นน่ะเพิ่นเอากระปุ้นให้น่ะมาให้กิน
ก็คือทั้งน้องนี่แบบกินแบบ ไล่เบิดเนาะ ไล่เบิดบ่ครูน้อย
โดย
แบบกินแบบคือเฮาเลยเนาะ
โดยกินแบบคนปกติ ว่าช่วงตอนนึงน่ะเพิ่นตุ่มเพิ่นขึ้นหลายแล้วได้ขะลำ ได้กินแต่ปลาทู
โดยเป็นหยังคือขึ้นนะตุ่มเพิ่นเนาะ
อันแบบมันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมันก็ขึ้น ตุ่มขึ้นแล้วก็เป็นหนองมันก็เปื่อยไป
โอ้
ผมเพิ่นตะกี้ก็มันยาวๆนี่อันนี้มันขึ้นมาตามหัวแล้วก็ มันเหม็นแห้งบาดนี่ค่ะ
โอ้
เหม็นแห้งเว้าขออนุญาตน้ำช้ำนอนน้ำชกพู้นแหละ พัดลมนะเล็กช่องเล็กชามมันยังเหม็นอยู่
และเอา เอายังทานะ
ก็มันเฮาไปหาชื่อทุกอย่างนั่นแหละหมู่แนะนำมาเฮาไปชื่ออันครีมเหลืองตัวนี้แหละมันมาถือกับเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นละเช่าเลยบาดนี้
เนาะ
เช่าแล้วบัดนั้นฮ้อนมานี่นะ มันจะมันก็ป่งขึ้นมาอีกตุ่มนะ ป่งขึ้นมาหมองเก่าแต่บ่ไปหมองอื่นป่งขึ้นมาหมองเก่า
จักตุ่มนะ
กันหลาย เป็นน้ำข้อแข็งเพียง
เป็นแล้วก็แบบดีได้มันชุกมันยังบ่จัง
นี่ขออนุญาตเด้อนี่ยังเป็นวงอยู่เห็นบ่นี่
จังว่ามี โอ้แบบ
คือก่อนนะ
ตุ่มใหญ่เลย
โดยตุ่มใหญ่แล้วก็เปื่อยแหละเป็นน้ำนองย้อย ย้อยถึกใส่ขั้นอยู่หั่น ว่า
คิดว่าตุ่มน้อยๆแบบ บ่แม่นเนาะ
ใหญ่เลยเป็นบาททางกลางหัวนี่ก็ใหญ่
โอ้
เต็มเลย
โดย
ไปกลางบ้านเขาจนว่าอยู่ได้ยังไงเขาว่าผู้เป็นแม่
หมิ่นแห้งบ่
ไปเหม็นแห้ง
โดย นอนเลยเนาะ
เหม็นแห้งแล้วก็คัน เกาไปเลย เอามาได้ยาตัวนั้นใช้ประจำยานั่น
ก็อดอยู่แน่เนาะ เพราะว่า เป็นลูกเฮาเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องปิ่นปัวเอาเฮ็ดได้จ้ะสายเลือดเดียวกัน
เพิ่นว่าน้ำเอื้อยเพิ่นได้เพิ่นโตเหม็นแล้วเพิ่นก็ไปกอดคอเอื้อยเพิ่น เพิ่นว่าลุงกอดแน่กอดแน่เพิ่นว่า
ผู้เอื้อยบ่อยากให้กอดบ่
ผู้เอื้อยก็ โอ้บ่อยากให้กอดมันได้แหละมึงบ่แพงกูบ่เพิ่นว่า มึงบ่แพงกูบ่ ผู้เอื้อยว่าแพงเหม็นก็อดเอา
<laughs> มีก็อดเอาเนาะ
โดย
โดยก็คือตอนนี้ก็คือเปิดพัดลมใส่เพิ่นตลอดเนาะ
โดยฮ้อนเปิดพัดลม
ก็คือยานี่กินตลอด
โดย
ถ้ามีเงินชื่อเนาะ
แต่มีเงินซื้อบ่มีเงินซื้อก็หยุดกินก่อน
โดย ฮะ ดีอกดีใจนำเด้อน้องรุ่งเด้อ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของอยู่ของกินเนาะมาให้กับเจ้าเนาะน้องหละเนาะ
โดย
ไว้เฮ็ดสู่แม่กิน บัดเวลาแม่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
นึ่งข้าวบ่
โดย
ไผบ่ได้ไหม้หวดข้าวบ่
บ่
ดีแด้น้องละ
แล้วไปแบกเอาฟืนนำแม่พุ่นละ แม่มาแม่
บ่ได้ใช้ถ่านบ่จ้ะ ใช้ฟืนเอา
โดย บ่มีเงินซื้อถ่านสอบหนึ่ง 17 18 พันแหละ
บ่ได้เคยเผาบ่ โดย โดย เนาะลุง <laughs> น้องลุง สู้ๆ แหละเนาะน้องลุงเนาะ
โดย
เจ้านี่แหละสิเป็นเสาหลักให้แม่เจ้าบัดนี้ พ่อเจ้าก็บ่อยู่เลย เป็นเสาหลักให้น้อง น้องเกิดตุ่มมินก็อดเอาเลย น้องเจ้า สายเลือดเจ้า เด้อ
โดย
โดย โดย มื้อนี้ก็เอื้อยก็มาดีอกดีใจนำ <laughs> ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือเจ้าเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
โดย โดย เอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะน้องหลาเด้อ
โดย
โดย สบายดีน้องหลา
สบายดี
โดยเนาะ ผู้น้อยก็หายไวๆ เนาะ
โดย
ดีอกดีใจนำพุ่น
ใจหลาย
แม่น ได้ปงปลาหรือว่าไข่เนาะ กะต้มขนมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำทางครอบครัวของน้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ชายคาของน้อง พ่อแม่พี่น้องเนาะ มุงก็ซ้ำบ่ได้มุง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็รั่วเบิดเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่น้องลุงเพิ่นก็สิได้เฮ็ดใหม่เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตกแล้งมา ตอนนี้ก็ทางแม่น้องก็บ่ค่อยว่างแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามน้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามสาวบัวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี